เอจิยารอเร่ครับ เสิร์ฟกระแทกกระแทกลอยๆแล้วพิมพิทยา ยี่สิบสี่ สิบเก้าครับ set point match point ครับ เป็นอัชราพรคงยศครับ ขออภัยครับตำแหน่งนี้ปกติเห็นแต่พิมพิทยาครับเปลี่ยนออกไปแล้วพิมพิทยา match point set point ครับ บอลหนึ่งล้นไปหน่อยแล้วเกมไหมยังอยู่ครับ ตีแก้แล้ว ไปชนกันนี่หน่อยครับทีมไทยวิลาวัน วิลาวันอีกครั้งนึงครับตียังอยู่ไหมยังเก็บได้ครับฟิลิปปินส์ วอลเดส
อืม
วอลเดสอีกครั้งนึงครับ อืมวอลเดสยังอยู่ครับ ยกไปที่หัวเสาวิลาวันแก้ติดบล็อกเต็มๆครับวิลาวัน
โอ้โหได้ใจครับได้ใจครับทีมฟิลิปปินส์ดูฮะเนี่ยต้องได้ใจกองเชียร์แน่ๆครับโอ้โห
โอ้โห
คือมันแต้มสำคัญมากๆนะครับ โดนไม่ได้แล้วครับ ทำให้ยังอยู่ต่อครับตอนนี้
ติดบล็อกมาดาลีนเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับแล้วก็ลงมาเสิร์ฟเองเลยครับ
ครับ แต่ก็ยังเป็น match point ของทีมไทยอยู่นะครับ
เสิร์ฟไปครับแล้วมาบีหลังอยู่ที่อัชราพรตีไม่ดีเท่าไหร่ครับ วอลเดส
อืม โอ้ยังอยู่ฮะ
อัชราพรยกให้วิรวันเคาะเบาๆหลังบล็อกยังอยู่ครับฟิลิปปินส์ ต้องแก้วอลเดสโอ้โหครับ
โอ้โห
คนเดียวจริงๆครับวอลเดส
<laughs> ไม่ยอมครับฟิลิปปินส์ไม่ยอมดูโอ้โหกองเชียร์สะใจมากโค้ชก็ไม่ได้เครียดนะครับยิ้มด้วยซ้ำไปว่าอืมยังอยู่มาได้ถึงตรงนี้ต้องถือว่าโอเคครับ คือหลังพิงฝาทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้ คือต้องสู้ไปแต้มต่อแต้ม อย่างเดียว
ยัง save match point ได้แล้วก็แทรกมาวิรวันเก็บได้ครับฟิลิปปินส์
อืม
ยังอยู่
อืม
โอ้โหเป็นแต้มอีกหนึ่งแต้มครับ
โอ้ โห เอาเลยครับโอ้โหจริงๆเอาเนี่ยจะไม่เชียร์ให้มันมันได้ไงครับวอลเลย์บอลอ้าวนี่ไปใหญ่เลยครับมันกว่าอีกครับโอ้โห ในทีมมันกว่าอีกเอาเอาครับ ขอเวลานอกนิดนึงไหมครับโค้ชด่วน คือคือคือจังหวะแต้มเขาเริ่มไหลโมเมนตัมไปอยู่นู้นต้องเบรกจังหวะเขาครับถึงแม้ว่าเรา
ครับ
เราเขาจะเป็นคนเสิร์ฟแล้วเป็นโอกาสที่เราจะบุกก็ตามทีนะ แต่สี่แต้มติดนะ
ครับเขาเซฟได้สาม match point แล้ว
อ่า
ต้องดูต่อครับ ให้เกมมันคือขอเวลานอกมาเพื่อให้หยุดเกมเท่านั้นแหละครับ
ครับไม่ไม่ได้มีอะไรครับ คือขัดจังหวะพูดง่ายๆเป็นการขัดจังหวะทีมฟิลิปปินส์ไว้นิดนึงนะครับ
ครับ ก็ไม่อยู่แล้วต้องเปลี่ยนเอานุสลากับพิมพิทยากลับไปที่เดิมครับ
อ่า ปิดเลยไหมครับ เพราะเป็นโอกาสที่เราจะได้บุกนะครับ เข้าเสิร์ฟ
มาเดลินยังเสิร์ฟให้ฟิลิปปินส์ครับ
อย่าเสิร์ฟเสียเองแค่นั้นเองครับไม่งั้นไม่ได้สู้ ดี
อุลาวัน
เอียงแล้วครับ เอาเหนียว
ยังอยู่ครับ
เอาละ
ดูครับดูวาลเดสครับวาลเดสครับตีลงอีกแล้วครับ
เหนียว เหนียวแล้วครับ เอ้าลงอีกโอ้โห
โอ้โห
เอาละ ไม่ยอมจริงๆครับ
โอ้โหวาลเดสแกไม่ยอมง่ายๆครับ
โอ้โห
คนเดียวเลยครับสามสี่แต้มนี่ครับ
นี่ครับเสน่ห์วอลเลย์บอลเลยนะครับเนี่ยเสน่ห์วอลเลย์บอลจริงๆครับต้องยอมรับ
อืม
หารู้ไหมผู้เล่นเครียดจะตาย
แล้วก็มากดดันคนนี้ครับต้องไม่ติดเน็ตครับและต้องไม่ออกด้วยครับ
อืม
เสิร์ฟดีครับบอลหนึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แก้จากสามเมตรพิมพิชยายังเก็บได้ครับฟิลิปปินส์
เอา
ยกไปโค้งหลังตีทัดบอลออกอีกครับโอ้โห
โอ้ ตายแล้วเรื่องยาวครับโอ้
โอ้โห
อะไรกันครับเนี่ยโอ้ไม่เฮได้ยังไงครับเนี่ยโอ้ดูครับ สนามแทบแตกนะครับเนี่ยตอนนี้แข่งกันที่ ฟิลิปปินส์อารีนานะครับ Sport Complex ของเขาครับ อือหือ คราวนี้แหละครับต้องห่างสองแต้มแล้วนะครับ แต้มเดียวไม่ได้แล้วไม่ใช่ match point ของเราแล้วครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครับมาเดลินเสิร์ฟ จี้ไปที่ตำแหน่งเดิมครับ ที่ซัชชูออนนะครับ แล้ววิลาวันเคาะหลังแต่เก็บได้ครับ วาลเดสมาแล้วครับ ยังเก็บแล้วก็พิมพิชยาโอ้โหครับ
อ้าว เอ๊ะทำไม
ฟาวต้องดูครับฟาวอะไรครับ
ฟาวเราครับ
โอ้โหครับ
ฟาวเราครับโดนเน็ตป่ะครับโอ้โหนี่ นี่ยังไม่ชนะนะครับแต่ทำเหมือนชนะแล้วครับเซตนี้โอ้โหตายตายครับ ยังไงครับเนี่ย อืม
มี challenge หรือเปล่าครับ challenge ครับ
ครับกองเชียร์นี่แบบโอ้โหไปกันแบบสุดๆเลยครับ แต่ก็ต้องถือว่าฟิลิปปินส์เขาทำดีนะครับเพราะว่าเนี่ยสี่แต้มห้าแต้มหลังเนี่ยถือว่าโอ้โหเหนียวแล้วก็เก็บมาได้ตลอด
ครับ
อือหือ ไม่ไหวฮะไม่สนุกด้วยฮะโค้ชด่วน ไม่มันด้วยครับ คือมีโอกาสปิดแมตช์
ใช่ครับ
ตั้งสี่ทีห้าทีนะ คราวนี้ตกมาที่เราบ้างแล้วนะครับคือแต้มนี้เราต้องได้นะครับ
ใช่ครับ นี่ครับเหยียบเส้นจริงๆครับโอ้โหเขา
challenge
challenge กรรมการเป่าถูกครับลูกนี้ ถ้าดูอย่างนี้นะครับกรรมการเป่าถูกครับ เป่าว่าพิมพิชยาเหยียบเส้นครับเหยียบจริงครับ ต้องยอมรับครับ อันนี้ผู้ตัดสินตัดสินถูกครับ
Ladies and gentlemen, the challenge was unsuccessful.
สายตาดีมากครับ
ครับ เอาไม่เป็นไรครับโอ้โหคนนี้เสิร์ฟคนเดียวกี่แต้มแล้วเนี่ย ห้าแต้ม
ครับ จากที่ตามหลังเลยครับแซงเลยครับมาริดิน กลับมาเป็น set point ของฟิลิปปินส์ครับ
อืมแกสดดีตลอดด้วยเอาครับเอาให้ได้
วิลาวันแทรกมายังเก็บได้แล้วดูครับบอลเดสคนเดิมครับ อืมยังเหนียวครับทีมไทยยกไปให้วิลาวัน ทัดบล็อกครับ
เอา
อืมหยอดเบาๆครับฟิลิปปินส์ไทยแก้มา วิลาวันทั้งสนามนะครับตอนนี้วิลาวัน
โอ้ยลุ้นครับใจขาดก็เอาอีกทีครับโอ้โหต้องได้แต้มนี้นะครับไม่ได้แต้มนี้หนังยาวครับ
ยก วิลาวันครับต้องอย่างนี้ครับ
มีเซตที่สามเซตที่สี่เนี่ยเออเซตที่สี่แน่นอน โอ้โหดูครับแต้มนี้กว่าจะได้
ครับ
มาดราม่าเอาท้ายๆเนี่ย
นี่ วิลาวันนี่ไล่ตั้งแต่หัวเสาหน้าเลยครับมาถึงตีหัวเสาหลังครับ
เอาครับ ต้องห่างสองแต้มนะครับ
นุสลาครับ ยี่สิบห้าเท่ากันครับ คนเดิมนี่ครับ ยังเก็บได้ครับทีมไทย
อืม
วิลาวันครับติดบล็อก มีฟาวล์ขึ้นมาอีกแล้วครับ
โดนอีกไหมฮะขอ challenge ด้วย
challenge ครับ ฟิลิปปินส์ challenge
เอาแล้ว
บล็อกครับ
There is a challenge on the call by the Philippines.
บล็อกฟาวล์ครับ
Block touch.
เขายังมีสิทธิ์อยู่ครับไทยนั้นหมดสิทธิ์ challenge แล้วครับ
ก็ต้องลุ้นด้วยครับว่า challenge ถูกหรือเปล่าคือมันมีเป็นกรณีกรณีไหมครับกรณีนี้คือถูกหรือเปล่า ดีเหมือนกันนะเนี่ยโยนทิ้งไปเลยว่าหยิบเอาครับห้าแผ่นที่อยู่ข้างหน้า <laughs> จะเอาแผ่นไหน <laughs> บาลอน ดูฝั่งโค้ชของฟิลิปปินส์เขาก็ คือคือเหมือนก็ทำมาถึงแค่นี้ก็เจ๋งแล้วอะ
ใช่ครับ
เก่งแล้วครับ
เป็นรองเยอะครับเป็นรองไทยค่อนข้างเยอะครับ เขาเล่นแบบสนุกสนุกเลยครับความกดดันนั้นอยู่กับไทยแทบทั้งนั้นครับ ไทยก็ไม่อยากเสียเซตไม่อยากเหนื่อยเพิ่ม ไทยมีงานหนักกับเวียดนามครับนัดสุดท้าย ดูครับทัดไม่ทัด ดูอย่างนี้ก็
อืม
อืมทัดครับ
อ่าโดนโดนฮะดูดูมือฮะดูดูกล้ามเนื้อที่มือเห็นเลยครับ
ทัดครับ โดนครับโดนแขนครับ
Ladies and gentlemen, the challenge was
ขยับ
เขา challenge ดีครับ
unsuccessful.
โอ้ยิ้มเลยฮะ ยิ้ม โอ้โห
ยี่สิบห้าเท่ากันครับ เป็นยี่สิบหกครับไทยต้องการแต้มเดียวครับ จบไม่จบครับ อือหือ
เอา
ยังอยู่ครับทีมไทย วิลาวันครับ
เหนียวจริง
วาลเดสครับอืมทัดบล็อกครับ
มาเลย โอ้ยังอยู่นะครับยังอยู่ครับยังไม่ไปครับ
โอ้โหเนี่ยครับคนเดียวครับทุกแต้มครับวาลเดส
โอ้โห นี่ นี่
Substitutions for the Philippines.
นี่เอาเลยครับ
Number nineteen out, number seven, Mylene Paat in.
มันจริงๆครับวอลเลย์บอล
นี่ครับกัปตันครับ
เพื่อนมาตบหลัง
fifteen out, number twelve, Gia Morado in.
เพื่อนมาขยับ หลังนิดนึงดูให้จังหวะ ตี ตีบอลโค้งครับโดนฮะโดนที่นิ้วโป้งซ้าย
อืมทัดครับทัดครับ ทัดทิชากรครับ
อ่า โอ้โห
แล้วคนเสิร์ฟดีด้วยครับลงไปเสิร์ฟครับจูเรียมาราโด
ไม่แน่เสิร์ฟดีๆอย่างนี้
ตอนนี้กดดันครับ ยี่สิบหกเท่ากันนะครับ
บางทีอะดรีนาลีนมันพุ่งอย่าแรงนะครับมันมีโอกาสแรงกับติดเน็ตนะสองอย่าง เสิร์ฟจังหวะสำคัญเนี่ย
ดีครับบอลหนึ่งไม่ดีด้วยครับทีมไทยแต่แทรกมาพิมพิชยาตีลงไปครับ
เอา เอาละ อืม
ขึ้นนำอีกครั้งครับยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบหก ได้แมตช์พอยต์อีกครั้งหนึ่งครับ
ถือเป็นเกมสนุกครับ โอกาสของเขาอุ้ยตียังไงครับโอ้แล้วได้แต้มอีกยาวครับอย่างนี้โอ้โหไล่มาตีเสมออีกแล้ว
อือหือ
ปลุกกองเชียร์ออกมาลุกเต้นอีกแล้วครับฟิลิปปินส์
ดูครับใครแทรกเนี่ยครับคนเดิมครับวาลเดสครับ
ผมกำลังดูว่าแกตีแบบตีแบบหันมืออีกด้านข้างนึงเนี่ย
ครับ จังหวะผิดแล้วครับ
จังหวะมันผิดนะแกแก้ไขเก่งมากครับคนนี้ครับ
นี่ครับดูวาลเดสครับวาลเดสเสิร์ฟก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำแต้มได้เยอะนะครับเนี่ยครับวาลเดสเสิร์ฟรับยากครับต้องยกต้องยกแล้วครับต้องตีบอล
โอ้ยเสิร์ฟดีด้วย
แล้วมาแล้วครับบีหลังมาครับ
อืม
เก็บไว้ได้ยกไปที่พิมพิชยาอือหือ
โอ้ลงจนได้ครับน่าจะลงพื้นได้ก่อนแล้วครับลูกนี้ พิมพิเชียกกรำครับ ขึ้นนำอีกครั้งนึงครับไทย อ่าบอลนี้สวยฮะบอลลงพื้นแล้วครับ
ลงพื้นครับ
เอาดู
วิชากรเสิร์ฟครับ
ดูซิว่าจะเหนียวต่อไปได้ว่าครับแหมมันก็ลุ้นอย่างเงี้ยครับ ยิ่งเป็นแต้มชี้เป็นชี้ตายอย่างนี้ อือหือ
ขอบล็อกต้องมาครับ แต้มนี้ ขอบล็อกครับ บอลหนึ่งไม่ดีแต่ว่ายังแก้ได้ครับ
อืมล้น
ยกแล้วชัชชูออนติดบล็อกเต็มๆเหมือนกันครับโอ้โหยังอยู่ครับฟิลิปปินส์
โอ้โห บอกคู่ของเขา
บารอนครับ
เอาเอาครับ ฮะ
ไม่จบง่ายๆครับฟิลิปปินส์ไม่ยอมครับ
แต้มเดียวเนี่ยนะครับมันหาไม่ได้
ตีฉีกแล้วครับบารอนขึ้นจังหวะพอดีครับ
หายากมากครับหมายเลขสิบบารอนคนนี้ครับของทางฝั่งฟิลิปปินส์ ทุบตรงที่หน้าอกเลยครับว่า ใจฉันยังดีอยู่ครับ
เสิร์ฟเองนะครับบารอน ไปที่ชัชชุออนเนี่ยครับแล้ว
อืม
ออกไหมออกครับ
เอา อาการไม่ดีฮะอย่างนี้
challenge แน่ครับทีมไทยขอ
ออกเลยได้ฮะ
challenge แน่ครับ
น่าจะ touch ผู้เล่น ขอ touch หันไปดูโค้ชว่าไง จะ challenge ไหม
คือปัญหาคือไทยหมด
ไม่
challenge หรือยังครับเท่านั้นเองครับ
<laughs> หมดแล้วครับเนี่ยเมื่อกี้เห็นโยนแผ่นลงมามาหมดแล้วครับ
ไทยหมด challenge หรือยัง
ไม่ได้ครับอย่างนี้ โอ้โหเป็นแต้มของเขาเดี๋ยวจะเรื่องยาวนะครับ แต่ไทยก็ยังมีโอกาสบุกนะครับให้เขาเสิร์ฟแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเขาเคยเสิร์ฟมาแล้วแล้วห้าหกแต้มไหลมา
ครับ บาลอนเสิร์ฟครับไปที่เดิมครับแล้วแทรกมาชัชชุออนตีทิ้งครับอย่างนี้
เอาละคราวนี้อยู่
ยังอยู่ครับทีมไทย
โอ้โหจะ
ยี่สิบเก้าเท่ากันครับ
อืม ดิวสักมาถึงขนาดนี้ครับ จี้มาที่มุมเลยครับอย่างนี้ดีครับ เริ่มเครียดเหมือนกัน
ต้องการบล็อกครับ พิมพิชยา บอลหนึ่งมาครับแล้วไหลมาไม่ดีครับฟิลิปปินส์ต้องฟรีบอล
อืม
ไม่ฟรีครับตีมาแล้ว พาสบอลเลยครับนุสลา แก้แล้วครับไมลิน
อืม
เอาหูชัชชุออนครับเต็มเต็มบล็อกเหมือนกันครับ
โอ้ โอ้โหเรื่องยาวจริงครับท่านผู้ชมครับกลับมาเป็นขึ้นหนังนี่เดียวมาถึงสามสิบแต้มแล้วนะครับ แต่เคยเยอะกว่านี้มีนะครับมี
ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานของวอลเลย์บอลเลยนะครับ คนก็ไม่นั่งกับเก้าอี้แล้วนะครับโดยเฉพาะกองเชียร์ของฟิลิปปินส์เขาลุกขึ้นยืนดูแล้วครับ
ไมลินเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีด้วยครับเสิร์ฟมาถึงแดนหลังแล้วต้องแก้ครับ
อุ้ยล้น อืมเอาแล้วครับ กลับมาเป็นเราได้บ้างครับเท่ากันอีกแล้วที่สามสิบ
บอลหนึ่งล้นไปแล้วครับเดี๋ยวนุสลานั้นอยู่แดนหน้านะครับ
อืมยากเย็น
ชัชชุออนครับลงไปเสิร์ฟ สามสิบเท่ากันครับ ออกได้ทุกหน้าครับเซตนี้ตอนนี้ อืมเน็ตครับโอ้โหออกจากมือนี่เห็นเลยครับ
นั่นไง <laughs> กำลังพะวงเนี่ยครับชัชชุออนโมกศรี
กัปตันทีมมันมากครับฟานเจก้าโมริโน่ครับ
อ้าว อ้าวอ้าวครับอ้าวอ้าวครับ โอ้โหดูครับ แม่สีสันจริงๆครับ เป็นสีสันของเกมจริงๆ
รอเร่เสิร์ฟครับ
กลับมาเป็นเขาได้ set point นะครับ
เสิร์ฟดีครับ บอลหนึ่งมาแล้วไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่แก้ได้ครับทัดดาวอาศัยสูงครับลูกนี้
แรงไปนิดนึง เอา
จังหวะนะผิดไปแล้วครับ
โหนแล้วนะครับทัดดาวในโหนไปนิดนึงแล้วครับแต่ก็ยังเนี่ยครับหลังแข็งแรงฮะจังหวะดูยังมาอยู่อืมเกือบ
นี่ครับ บอลมัน ออกจากมือเซตไม่ดีครับออกนุสลาไม่ดีครับมันกักกักกันอยู่ฮะ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดครับ
เอาลงมาเสิร์ฟด้วยครับ
ทัดดาวครับ เสิร์ฟดี มาแล้วคนเดิมครับบอลเดส
ลงด้วยสิ
เชื่อขนมกินได้ครับคนนี้
แม่มาเล่นเด่นเอาช่วงท้ายๆแมตช์อย่างนี้เลยเหรอครับ
อาเลซ่าวาลเดสครับ
นี่ครับคนนี้กำลังหลักเลยฮะ
เนี่ย
หมายเลขสองทางฟิลิปปินส์ฮะเด่นเลยครับวันนี้
ยังดีนะว่าตัวบอลสั้นเขาไม่มาด้วยบอลสั้นเขายังติดเล่นเจลีกอยู่ฮะ ซาเดียโก้ เป็นซูเปอร์สตาร์ของฟิลิปปินส์ ออกเองครับโอ้โหเนี่ยครับความกดดัน เมื่อสักครู่ได้ห้าคนห้าแต้มคนเดียวนะครับมาเดลีน <laughs> รอบนี้เสิร์ฟออกเลยครับ
โดนลูกเปลี่ยนกลับไปเลยนะฮะกลับไปนั่งก่อน อาจจะอาจจะออกมาตอนเสิร์ฟสำคัญสำคัญถ้ายังทันอยู่นะ
มาเดลีนครับอ่าเป็นตังนุสลาครับ กรรมการยังไม่ให้สัญญาณเสิร์ฟครับ สามสิบสองเท่ากัน เสิร์ฟดีครับ แล้ว มาแล้วครับวาลเดส ตีสะบัดยังเก็บได้ทีมไทยทีมพิชยาหายเลยครับ
อืมลูกนี้สวยครับอ้อมหลังมาเลยนะครับพิมพิทยา อ้อมหลังตัวเซตมาเลยครับซ่อนตัวมาตลอดครับแล้วมาโผล่ตรงจังหวะที่เทคตัวขึ้นไปแล้วนี่ครับ ตบลูกนี้เนี่ย
นี่ครับ บอลตรงไม่มีคนบล็อกครับ วาลเดสนั้นเข้าใจว่าจะตีฉีกนะครับ
เอา match point ของไทยครับ จะเหนียวอีกไหม
ได้ไม่ได้ครับ
จะเหนียวอีกไหม
เอาแล้วครับไทยเก็บได้แล้วครับต้องแก้ครับ ทีมพิทยายังติดบล็อกแล้วไปแย่งกัน
เอา
พิราวานเคาะเบาๆลงไหม
เอาแล้วครับจบแล้ว
โอ้โหครับได้ง่ายๆครับ
บทจะได้ครับโอ้ดิวมาถึงแต้มที่สามสิบสี่ครับ ก็จะเก็บเซตที่สามได้ครับทีมไทยของเราเอาชนะไปสามต่อศูนย์
At the end of this match, Thailand wins in straight sets, twenty-five to sixteen, twenty-five to
เซตเลยครับ โอ้โห แต่เซตสุดท้ายนี่ถือว่าเหนื่อยจริงครับ
คิดว่า
twenty-two, and thirty-five to thirty-two.
ตอนแรกก็เดิมทีว่าน่าจะไม่ยากขนาดนี้นะครับโอ้โหนี่ครับเบอร์สามของอาเซียนครับ ฟิลิปปินส์ครับ
อืม
เขาก็ยังมีโอกาสไปลุ้นเหรียญทองแดงนะครับเจ้าภาพหลังจากแพ้ทีมไทยก็เท่ากับว่าสองนัดที่ผ่านมาก็แพ้สองนัดเลยครับ นัดสุดท้ายของฟิลิปปินส์นั้นจะไปเจอกับอินโดนีเซียนะครับส่วนไทยจะไปเจอกับเวียดนามครับ ไทยกับเวียดนามก็สถิติชนะสองนัดรวดเท่ากันครับ